กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนูแมงจอนคั่วสมุนไพรกันนะครับ <laughs> ทำยังไงไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye เย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับผมตามมาด้วยแมงจอน ลงกระทะได้เลยนะครับ หรือภาษากลางก็จะเรียกว่าแมลงกระชอนนะฮะ น้ำมันนี่เราจะใส่เพื่อ ที่จะให้ แมงจอนของเรามันมันวาวเลยนะฮะ หลังจากนี้ก็ค่อยๆคั่วนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับพี่ๆใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับผม มันกลับไปกลับมาแบบนี้นะฮะ มันจะออกจาก เขาเรียกอะไรนะจะทอดก็ไม่ทอด จะคั่วก็ไม่ทอดจะคั่วก็ไม่คั่วนะฮะ ถ้าคั่วแบบไม่ใส่น้ำมันแล้วสีมันจะ เขาเรียกอะไรนะมันจะจืดๆชืดๆนะฮะมันจะไม่ค่อยหน้าตาน่าทานเท่าไหร่นะครับผมถ้าเราใส่น้ำมันแบบนี้ ตัวแมงจอนของเราก็ อาจจะมันวาวนะฮะน่ากิน มากกว่าเดิม <laughs> แต่ชื่อเมนูก็เอาเป็นคั่วนะฮะ แมงจอนคั่วสมุนไพรนะครับผม หัวใจร้อนไม่ได้เลยนะฮะเมนูนี้ ค่อยๆคั่วไปนะครับผมเนี่ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งใบเตยนะครับผมปริมาณขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะครับใส่มากใส่น้อยนะฮะ นี่ ข่าก็สักประมาณสัก 7-8 แว่นนะครับผม ใบมะกรูดสัก10 ใบนะฮะ พริกแห้งนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับผมตะไคร้ก็เป็นแบบ หั่นเป็นท่อนๆนะครับผม นี่ หลังจากนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะค่อยๆคั่วไปนะครับผม ค่อยๆคั่วไปนะครับ ใครที่ชอบกรอบๆนะครับพี่ๆก็แนะนำให้คั่วนานๆหน่อยนะครับผมแต่ผมชอบประมาณนี้นะฮะ อย่างน้อยก็ได้เคี้ยวนะเคี้ยวเนื้อมันนะครับไม่กรอบมากนะคะนี่ เรียบร้อยแล้วนะฮะ น่าจะกับแก้มซะมากกว่านะครับผม น้ำฟองวุ้นๆสัก 7-8 ขวดนะฮะ <laughs> เรียบร้อยนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ